ครับสวัสดีพี่น้องนะฮะสุขูทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายดอกนะฮะฝนเริ่มมาแล้วครับผม นะหลังจากที่เราไปยกสะดุ้งมาครับผมนี่อยู่ในนี้บบอกว่าเอียง <laughs> มาวันนี้เราสีมาแกงหน่อไม้ส้มนะฮะแซ่บๆหน่อไม้ส้มเฮ็ดเองนะฮะหน้าเพิ่นปั้นไว้มื้อนี้ก็ขึ้นอยากเอาใส่ลงไป ตะไคร้ ตะไคร้หอมแดง นะมื้อนี้สิแกงแบบสูตรง่าย นะครับสูตรง่ายคือเก่าล่ะเออ เอา หน่อไม้ส้ม ใส่ลงไป นะหน่อไม้ส้มเฮาหรือหน่อไม้ดองนี่ล่ะ แซ่บๆไปเลยมื้อนี้ แกงสูตรง่าย อย่าไปเฮ็ดยากนะพี่น้องอย่าไปเฮ็ดยาก เอออันใดที่เฮ็ดง่ายๆก็เฮ็ดกินลงไปเอาพริกอ่อน แล้วก็ใส่พริกอันแห้งใส่พร้อม เอา พริกอ่อนพริกแห้ง มันแกงบ่ยากหรอกมันไม่ส้มนะ นะเดี๋ยวพี่น้องสิว่านพี่จ้าน แกงใส่อีหยังอ่าถามเมืองถามเมืองบอกไว้เลยว่าป่านะฮะป่า แต่ว่าป่าอย่างกระถามเมืองกันแล้วกันขอปรุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะฮะขอปรุงก่อน เกลืออย่าเฝ้าใส่หลายเด้อเพราะว่าอันน้ำไม่ส้มน้ำไม่ดองนี่มัน มันดองเกลือมาอยู่แล้วนะฮะมันดองเกลือมาอยู่แล้ว เอา แนวเดี๋ยวมันสีแซ่บแนวเดี๋ยวมันสีง่ายๆเฮาเนี่ยนะฮะเฮ็ดกินรวด เออเฮ็ดกินรวด อัน ตองขี้ปลาแดกผมเฮียไหม <laughs> จักผมไปลืมไว้ใส่พี่น้องเอ้ย เออ ตองปลาแดกผมเฮีย เอา นำหาอยู่ดิ อยากไปเฮ็ดเฮียใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอาวัตถุดิบเขาใส่เลยก็แล้วกัน ปลา โอ้ยพี่น้องสิว่าว่าผมอยู่บ่เนาะบัดเนี่ยเอา ไม่ต้องอหย่างมากมายดอกเนาะเอาอันนี้ปลาที่เขายกสะดุ้งได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องเมืองกับผมนี่ นี่ เป็นปลาเข็งน้อยนะฮะเป็นปลาเข็งน้อยครับผม นะครับนี่ ผมเสียวมาแกงแซ่บๆนี่ เดี๋ยวผมคัดตัวตายออกก่อนมันก็มีตายแน่เด้พี่น้องเอ้ย เออมันก็มีตายแน่ เอา ดงเด้งดงเด้งดงเด้ง ไม่ต้องอย่างมากมายดอกมันตัวซ้ำปลาซิวอยู่หรอพี่น้องอย่าให้น้ำเดือดสักหน่อยก่อนเด้อ เออน้ำเดือดสักหน่อยก่อน พอ พอแล้ว ปลาเข็งสุกง่ายพี่น้องนะฮะอย่าไปเฮ็ดโดน อย่าไปเฮ็ดโดน นี่ เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่า พี่จ้าคือบ่ไปนอกน้ำแข็งก่อนนะครับ นอกน้ำแข็งก็คือกันพี่น้องนะฮะเพราะว่าเขาสีเฮ็ดเป็นอาหารอยู่แล้วมันก็เป็นวัตถุดิบในการเฮ็ดอาหารเนาะมันก็ตัวน้อยมันก็คือกันกับปลาซิวกับกุ้งนั่นแหละคือกันนะคือกัน เออ นะคือกันครับผมมันเป็นอาหารเด้อ มันเป็นอาหารมันเป็น สิ่งที่ เขาต้องกินครับผมนะฮะ เออเขาต้องกิน เอาชิมมึงดูบัตรเนี่ย แซ่บ ปลาสุกไป เพราะผมต้องให้ปลาสุกเด้ แล้วมื้อหน้าก้อยปลาเข่งน้อยบ่ <laughs> แซ่บๆเลย แกงปลาเข่งน้อยใส่น้อยไม่สมเรียบร้อยครับผม อีตูลงไป แล้วก็ ใบบักขี้หูดนะฮะเอาลงไป รอบหลังๆนะเออใส่หลังๆโอ้ย คักแน่พี่น้อง คักแน่พี่น้องเอ้ย เมืองดูหุ่นนะ <laughs> ไปพี่น้องนะฮะไปขึ้นทางขึ้นจานแล้วกันแซ่บๆจำแก้วเป๊ะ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 เลยครับผมไปพี่น้องไป แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาเข่งน้อย แซ่บๆ <laughs> บอกเลยว่าแซ่บคัก เฮ้อ เอาเอาใส่เบิดแล้วล่ะเอาเอา เออ ป้าโถ กล่องจูนพูนกล่องเจ้งเพ่ง นะ โอ้ บ่ต้องอหย่างมากมายเดี๋ยวพี่น้องมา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  น้ำมันแข็งยังไง เอออ่ะ <laughs> อืม ที่จะซองหมกเอาหมกนี่ก่อน หมกอย่างน้อยตัวแม่เราให้ โอ้ยนี่หมกไข่ปลาพี่น้องอืม อืม อืม ไข่กับขี่มัน อืม รสชาติอาหารบ้านนา แซ่บ ห่อน อืม ผมมาหมกอันนี้ ผมไม่รู้ว่าเราหมกอย่างไรผมนะ มาลุ้นน้ำกัน เราก็ไปกินแน่ว่าท่านเดียน เพื่อพี่น้องอยากนำมาท่าน ผมก็ไม่รู้ดอกว่าหมกอีหยัง <laughs> เอามาลองมึงดู พี่มึงดูโอ้หมกปลาซิวพี่น้อง อ้าถั่ว ดองมึงดูเดี๋ยว ป้าถั่ว เอาเดี๋ยวผมจะออกมานี่กันแล้วกัน เอา ป้า ดพี่น้อง ปลาซิวอ้าว อืม ปลาซิวตัวโคตรเง่นะนี่ โอ้ วันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าปลาเข็งเนี่ย มันบ่แม่นมันบ่แม่นพันธุ์ปลาเข็งแต่พี่น้องนะฮะบ่แม่นพันธุ์ป่าที่ไปซื้ออ่าอยู่น้ำร้านขายพันธุ์ป่าเด้อ อันนี้เป็นปลาเข็งธรรมชาตินะฮะที่เพิ่น อ่า ไหลมาตามน้ำนะฮะไหลมาตามน้ำก็เลยมาติดสะดุ้งครับผม อืม แซ่บ ผมเสียเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่น้องจะว่าให้ผมว่า พี่จ่าคือบ่ปล่อยไว้ให้มัน ขยายพันธุ์แพร่พันธุ์หรือบ่บ่ถ่าไว้กินตอนมันใหญ่ ผมบอกไว้เลยว่าว่าโซนทางบ้านผมเนี่ย มันมันเป็นโซนอ่าต้นเขื่อนนะฮะต้นเขื่อนมันสิอยู่พูนนะฮะ ช่วงหน้าฝนน้ำหลากเขาเจ้าจะปล่อยน้ำลงมาจากเขื่อนบ่เพราะว่าอัน อ่าบ่ปล่อยบ่ได้นะฮะเดี๋ยวเขื่อนมันจะมีปัญหาครับผมนะฮะ ก็ต้องมานำตามสาขาพอหน้าแล้งแห้งหมด นะฮะอืมพอแล้งแห้งหมด พี่ลองคิดมั้งเอาว่ามันจะเอาเวลาเดี๋ยวไปแพร่พันธุ์ <laughs> เออแห้ง นะฮะตามน้ำสาขาที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ แห้งหมด <laughs> ปลาซิวปลาเข็ง ปลาคอลูกควัก ถือว่าเว้นวรรคฝนโดน ตกมานี่สะใจแห้งครับผม <laughs> มันจะหอม มันป่า ลองได้ยินเสียงฝนเสียงฟ้าปะ ตัวน้อยๆแบบนี้นะฮะมันก็มีความแซ่บคนละแบบกับตัวใหญ่ นะฮะที่สำคัญก็คือมันบ่มีก้าง มันบ่ต้องไปซอเก็ต นะครับมันกินได้เลยแม่นแท้เอามาหมกเอามาอ้อมเอามาแกงแบบนี้อู้มันสีแซ่บแบบสุดๆเลยนะนะฮะลองไปเฮ็ดกินเมืองเด้อถ้าผู้ใดได้ปลาน้อยที่มันถือโต้งแน่ก็ดีถือสะดุ้งแน่ก็ดีนะฮะลองเฮ็ดเมือง แกงสูตรง่ายๆนะฮะใส่อัน น้ำไม่ดองนะฮะที่เป็นดองธรรมชาติบ่แม่นของดองของหมักของดองที่ใส่ตัวซอยหรือตัวที่ซอยในการเร่งปฏิกิริยานะครับบ่ต้องอีกอย่างมากมายดอกเพียงแค่กด subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมนะฮะพี่จ้ามที่รู้แล้วที่ผ่านมานะฮะก็ต้องขอบคุณพี่น้องครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อที่ติดตามที่สนับสนุนกันขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับอย่างเป็นทางการเลย ให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับมีความหมายกับพี่จ้าและทีมงาน ทุกๆอย่างทุกๆคอมเมนต์ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องนะครับพอๆกันไม่นานว่าพี่จ้าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆแบบนี้ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ มาแล้วขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ